นะครับตรงนี้ เฮ้ยตัวนี้โอ้โห200,000ว่ะ ขโมย ไม่ให้ครับไม่ให้ ไม่ให้ วิอ๋อไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับไม่ให้ What's up man มาดิผมยิงผึ้งผมยิงผึ้งกันดิใครที่มารอบๆตัวผมอะยิงผึ้งหมดอะแค่นั้นแหละวิ่งกับหัวกับหางแค่นั้นแหละเฮ้ยอุ้ยมันได้โอ้ผมได้อยู่โอเค อะไรเรา อะไรเรา บรึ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 มาดิผึ้งอะรึบโอเคมาดิมือแสนโหดเหี้ยม30 วินะครับ ตายหนึ่งทีก็ต้องมาจัดเรียงหนึ่งรอบนะครับแม่งน่าเบื่อชิบเป่งเลย มา ผมว่างว่าผมจะเอาไว้ใส่พวกไอ้ กับดักนะครับกับดักเหยียบนะ บ้านหลังไหนบ้างเนี่ย บ้านหลังนั้นปะ มันนี่มีคนน่ะ <laughs> เก็บตังค์ตรงนี้ก่อนนะ เก็บตังค์ตรงนี้ก่อนนะ เรามีตัวฉลามแล้วนะครับต่อไปมันคืออะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้นะครับนะโอเค อุ้ยมีกับดักเต็มเลยตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเหยียบให้พังหมดเลยดีไหมน่าจะดีเหมือนกันนะอุ้ยไอตัวนั้นไงตัวนั้น250,000ป่ะผมจำไม่ได้เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับผมไม่ทันแน่เลยเท่าไหร่วะลองดูหน่อยนะครับนะ น่าจะมองได้อยู่ ผมไม่ได้อ่ะไปแล้ว ไปแล้วอุ้ยพุ่งพุ่งพุ่งเท่าไหร่อ่ะ อ๋อเหมือนโอ้โหถูกโคตรถูกเลย ราคาถูกจัดเลยครับนะมันไม่ใช่เหมือนกับของเรานะครับ เราจะไปดูตรงไหนได้บ้างอันนี้10 กว่าวินะครับน่าขโมยให้หมดบ้านนี้ <laughs> น่าขโมยให้หมดบ้านจริงๆเฮ้ยมีปืนมีป้อมปืนด้วยโอเค น่าสนใจนะกี่วิอีกกี่วิ70 วิโอ้โหแม่งเลิกคุยกันเลย เลิกคุยกันเลยครับ90 วิอันนี้ก็เลิกคุยกันครับนะอย่ามาเจอหน้ากันอีกเลยเนี่ย50 วินานจัดเลยอ่ะอันนี้คุณจะขโมยอะไรกระเด็นออกไป5 ล้าน <gasps> ชิดโคตรโคตรแพง โอ้มันรอเลยอ่ะโอ้มันรอเลยอ่ะนะครับนะไม่ไหวอ่ะไม่ไหว โอ้ยไม่ไหวอ่ะนะครับบ้านเราอีก10 กว่าวินะครับเก็บตังค์หน่อยเลยกัน ก็คือแบบไม่ค่อยเจอตัวดีๆเลยนะที่ผ่านหน้าผ่านตานะครับนะมันลำบากจังเลยกว่าจะเจอตัวดีๆ เรามารอเก็บตรงนี้แล้วเราจะไปบุกตะลุยนะครับไอ้บ้านท้ายสุดไม่ได้แล้วเพราะมันเพิ่งเหยียบนะครับแล้วเวลามันดูเหมือนจะนานมากแล้วนะเพราะว่ามันเหมือนจะแบบ rebirth ไปหลายรอบไง เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันเหยียบไม่ค่อยติดวะนะครับเน็ตเราไม่ค่อยดีใช่ไหมบ้านหลังนี้ดิ40 วิหลังนี้ล่ะ20 วิ 20 <laughs> วิ อะไรไอ้นี่เจ้าของปะไอ้โลเนี่ยเนี่ยเจ้าของนี่ เจ้าของเหรอเจ้าของบ่ เจ้าของบ่เจ้าของบ่ เจ้าของบ่ เจ้าของบ่เจ้าของบ่ หลายเทื่อแล้วหลายเทื่อแล้วหลายเทื่อแล้ว Come on baby Come on baby Come on baby พึ่งต่อ combo combo เก้าอี้ต่อ combo combo ตีมันกระเด็น ไม่เงยพึ่งโอ้ยมันยังวิ่งได้เหรอวะเฮ้ยทำไมมันวิ่งได้วะพึ่งไม่ใช่ทำให้เรากลับหัวกลับหางเหรอ ทำไมมันถึงวิ่งได้วะทุกคนนะครับหรือมันมีวิธีบั๊กวิธีโกงอะไรอย่างที่ทำให้เราไม่ติดแต่พึ่งมันทำให้เราวิ่งกลับหัวกลับหางไม่ใช่เหรอข้างหน้าบ้านข้างหน้านี้ What's up man โอ้โหแพงจัดเลยอะ กดขโมยก่อนกดขโมยก่อนน่าจะทันอยู่ โอ้หายตัวอีกแล้วหายตัวอีกแล้วเหรอได้เลยอยู่ไหนวะยังหาไม่เจอเลยตัวมันอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอตัวปัญหาแล้ว เจอตัวปัญหาแล้วนะครับมาเลยมาเลยลมโต๊ะลมโต๊ะเล่นเลยครับลมโต๊ะไปเลยลมโต๊ะไปเลย ลมโต๊ะไปโอเค อีก10 กว่าวินะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะรอไม่มีคนวางกับดักที่บ้านผมด้วยนะครับโอเคไม่เป็นไร เราอันนี้เสร็จก่อนนะครับ ต้องจัดเซตใหม่อีกแล้วนะเนี่ย โอ้ชีวิตมาโอ้พอเราเหยียบแล้วมันก็ไปทำอะไรต่อไม่ได้นะครับไอ้บ้านหลังท้ายเนี่ย น่าสนใจมากเลยนะ เท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเราเพิ่งหามาโอ้40 วิโอ้โหนานเลยอ่ะ หลังนี้70 วินะครับ หลังท้ายนี้เฮ้ย สายลุงแมน อ้าว มีคนเอาไปแล้วอ่ะ ขโมยไม่ได้นะครับมีคนเอาไปแล้วอ่ะ ใครวะ หายไปแล้วโอ้มันเอาไปแล้วด้วยนะ20 วิเอ้ย ต้องห้ามปนเปี้ยนแถวนี้นะครับโห100 กว่าวิ <laughs> 100 กว่าวิก็เวอร์กัน ผมจะทำการยิงผึ้งไปนะครับเผื่อว่ามันมีเจ้าของบ้านแล้วก็ นี่เลยนะครับ ลมโต๊ะไป ลมโต๊ะไป ลมโต๊ะไปยิงผึ้งยิงผึ้งต่อยิงผึ้งต่อโอเคแค่นี้ก็ combo ไปเลย บ้านเราอยู่นี่ใช่ไหม นี่เลยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย อุ้ยอะไรวะจานี้แม่งเอาเรื่องว่ะ โอ้โหบ้านเองโดนแล้วนะเพื่อน ไอ้บ้านหลังนี้80 วิบ้านหลังนี้60 วิ บ้านหลังนี้มีตัวหนึ่งใช่ไหมขโมยแม่งให้หมดบ้าน <laughs> โอ้โหขโมยให้หมดบ้านแม่งเลยนะครับนะ ไม่สงสารด้วยผมมันสายเถื่อนนะครับผมมันป่าเถื่อนอยู่แล้ว เฮ้ยเห็นคนมีสัตว์น้อยๆอยู่ขโมยเลยนะครับไม่ต้องมีตังค์ใช้แค่นั้นแหละนะ ไม่ต้องมีตังค์ใช้นะนี่เลยแล้วก็ขายทิ้งด้วย โหดพอ <laughs> เก็บมาแล้วขายทิ้งโหดจัดเลยอันนี้บ้านหลังเนี้ย ดูใกล้แล้วนะน่าจะใกล้เวลาอ๋อ40 วิอีกนานอยู่ บ้านหลังนี้ล่ะโอ้มันมีป้อมปืนอะแล้วกี่วิ โอ้100 กว่าวิค่อยคุยกันปีหน้านะเพื่อน หลังนี้ล่ะ40 วิหลังนี้ล่ะ 20 วิ บ้านเราอีกกี่วิวะทุกคน 30 วินะครับถ้าเราจะไปเอาบ้านนั้นอะแต่ว่ามันมีเจ้าของอยู่ไง คือผมต้องคอมโบมันนะครับนะโดยการใช้ กับดัก มากับดักแล้วก็ล้มโต๊ะ ล้มโต๊ะ ล้มโต๊ะแล้วก็กับดักเหยียบ ล้มโต๊ะ แล้วก็พึ่งโอ้มันยังเหยียบโดนอีกเหรอวะ โอ้ไม่โอเคไอ้บ้านหลังนี้ล่ะเฮ้ยแต่ว่าบ้านเราจะเปิดแล้วด้วยรีบไปรีบไป รีบไปก่อนรีบไปก่อนเฮ้ยบ้านท้ายเอ้ยบ้านแรกบ้านแรกโอ้โหบ้านแรกโอ้มันล็อกแล้วโอ้โหน่าเสียดายนะครับที่แบบเวลาเรามันพอดีไง มันพอดีเกินไปไงมันก็เลยไม่ทันนะครับ50 วินะครับมีตัวอะไรดีๆไหม survey ไว้ก่อนนะครับ ตัวสายลุงอันเนี้ยน่าสนใจนะครับตัวสายลุงมันดีมากเลยนะ มันเหมือนมันจะเพิ่มเงินเยอะมากเลยนะครับโอเคบ้านหลังนี้ล่ะครับ บ้านหลังนี้อีกไม่นานเฮ้ยเล่ปืนป้อมปืนมันหายไงวะ ต้องไปหาดูนะครับโอ้โหบ้านหลังนี้ทำไมมันดูน้อยลงหรือว่าไง ดูเหมือนหายไป70 วิโอ้โหค่อยคุยกันใหม่ปีหน้าไอ้เพื่อนยากเรามาดูกันดีว่าไหนมีอะไร ปืนเนี่ยเทรเซอร์ เพื่อโยนให้พวกส่งคืนเบนล็อตของคุณทำให้มึนงงอ๋อแค่นั้นคือไม่เห็นจะมึนงงหาอะไรเลย มีห่วงเบดูซ่าอ๋อนี่ป้อมปืนต้อง7 ครั้งเลยนะครับนะ โอ้7 ครั้งเราเพิ่งเท่าไหร่อ่ะเราเพิ่ง3 ครั้งโอ้โหอีกยาวเลยค่อยคุยกันเพื่อนปีหน้าบ้านหลังนี้ไง เดี๋ยวช่วย ช่วย เจ้าของโดน <laughs> เดี๋ยวผมช่วยเพื่อน เหยียบกับดักแค่นั้นแหละโยนเก้าอี้ด้วยโยนโต๊ะโยนโต๊ะเอาดิเอาดิ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย แค่นั้นแหละนะผมช่วยได้แค่นี้แหละเพื่อนนะไปแล้วกลับบ้านอีก5 วิอีก5 วิไปที่ร้านค้าหน่อยแล้วกันนะครับ เปิดไว้ก่อนแล้วเราจะไปซื้อกับดักไง อุ้ยโอ้ย ล็อกแม่ง <laughs> อะไรฮะ อะไรฮะอะไรฮะอะไรอู้ตัวแตกเลย สงสัยผมกระแทกแรงเกินนะครับตัวแตกกระจายเลย